โอ้ยแบงค์ อ๋อ ดีหรือวะ
ไม่ดีอะ
เออ
ทำตกไม่ได้ เจอเตอร์ยืนก็นะ
ก็แบงค์กับแพ้มาแต่ เนี่ย ตัวล้ำหมู พวกเขาไหวพวกเขาไหวกันดีพวกตัวนั้นอะเตะกันดี เตะกันดีนะ แข่งนะเดี๋ยวผมเพราะว่าเดี๋ยวผมคิดว่า
เริ่มนะครับ รอบแปดทีมคู่ที่สองสีแดงสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
น่าจะ
เขียวเยี่ยมสีฟ้าจามจุรี
ต่อไปสุรศักดิ์เอ้ยเดี๋ยวผมเจอ เจอที่ผมแพ้มาระหว่างผมแพ้กับ นี่ชนะพวกไอ้บัง ผมให้ดูนี่ครับมันสบาย
แล้วมอสแพ้จริง
แพ้เลย พูดไป ตัวนี้ยังไหว แล้วมันลงกระโดด ต่างกันเลยดีว่าพอจะได้พอต้นเลย สองศูนย์ แล้วพอต้นมาเนี่ย ไม่ใส่ สามหก ก่อนแล้ว แปด สองสอง เจ็ดชา ตอบเจ็ดแผ่น ร้อย
เฮียต้องเลย
สุรศักดิ์แม่งยิงไปแปดกัน สู้เดี๋ยวกูไม่ได้
ไม่ได้พี่เกลือมาเยอะ
ยังไม่เยอะอีก
เท่าไหร่เนี่ย สิบบาท ร้านขาย แล้วแบบแล้วแบบ
ผลสินฝั่งนี้สุพรรณคำดินครับฝั่งโน้นทศพลนามังราชผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน คุณสมชายมาดามชา สวนสำราญ ขอบคุณพงศักดิ์การท่องเที่ยวหจก.เจริญกรุง เจริญคาแคร์ วิกฤตศูนย์จักรทิพย์วิชัยการค้า ร่วมกับสนามหญ้าเทียม The WOLF ยูไนเต็ดของจังหวัดกำแพงเพชร
ไอ้บ่าวเป็นประตูอ่ะไอ้บ่าวเออไอ้บ่าว
ขอบคุณทุกทีมนะครับที่ส่งทีมมาร่วมทำการ
ไม่มา
แข่งขันรายการนี้
ไอ้ไอ้แยกเล่นหกคนนำเขา
มาช่วยเติมเต็ม
เล่นหกคนนำเขาหนึ่งศูนย์เขาว่าเขามาติดคนพวกแพ้เขาสองหนึ่ง
สีแดงสมาคมกีฬาจังหวัดตากเสเอียม จามจุรีครับยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ ผู้สาวประตูสฤษดิ์ชัยสาร นามสกุลชัยสารนามสกุลดังนะเนี่ย จังหวัดตากรู้สึกจะมีผู้แทนด้วย โอ้ล็อกหลบมาจามจุรี ขวามา จ่ายออกซ้าย บอกทันไหมลูกนี้ หมายเลขสิบสวินมาเยอะ แต่ช่วงครับทางฝั่งทีมสมาคมกีฬาจังหวัดตาก สายยาวมา ให้สนามเมธมาหมด แต่สวนกลับไป ชุดเตรียมชุดเลยครับสมาคมกีฬาจังหวัดตากชุดนี้ จามจุรีเปลี่ยนออกซ้าย โอ้จากเคลียร์ออกไปในทางครับพวกนี้ธนาเมธมาหมด อ้าวบอลออกเป็นบอลทุ่มของสมาคมกีฬาจังหวัดตากครับ สวินมาเยอะจะทุ่มครับลูกนี้ สวิน สวินทุ่มเข้ามา ให้ที่กัจจุดิตพันนรงค์ อ๋อฝาวก่อนผู้ตัดสิน
มันน้ำมาไอ้เหี้ยน้ำเลยไอ้ที่บอก
ทศพลนาเมืองลาบเป่าให้ทางฝั่งสมาคมกีฬาจังหวัดตาก
แม่งเตะแม่งแล้ว
ได้ฟรีคิกระยะใกล้
ใจเย็น
กรอบเส้นเขตประตูครับ
ไอ้เหี้ยกับบอลตายเยอะจัดแล้วบอลตีให้
มีหมายเลขห้า วรายุทธแซ่ฟุ้ง
บอลก็
และหมายเลขหก เมื่อตะวันพายัพ และหมายเลขสิบถวิลมาเยอะ เหลืออยู่สามคนลูกสูตร ของทางฝั่งทีม สมาคมกีฬาจังหวัดตาก
เดี๋ยวตัดต่อ
ยิงโอ้โหนี่แถวสองสามไม่ทันโดนสกัดโต้กลับ ยกมา ต่อเข้ากลางจ่ายหนีออกข้าง บอลออกไปเป็นบอลทุ่มของจามจุรี จามจุรีทุ่มคืนหลังไป จ่ายหนีมาให้ โอ้โห มองตังออกมา แต่หนีไม่ผ่านครับ อย่างศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ รอบแปดทีมคู่ที่สอง หาทีมที่สองเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ โดนเข้าสกัด ฟาวล์ ดีครับผิดพลาดยกมือขอโทษกัน นี่นะครับ
นักกีฬามึง
สิ่งที่ฝ่ายจัดการแข่งขันต้องการ
มึงกลัวเขาเสร็จมึงก็
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
หาเรื่องเขาจะต่อยให้อย่างเดียวมึงอะ ดีเราไม่หนาลงไม่หนากูให้อย่างเดียวมึงอะ
ผู้ตัดสินสุพรรณคำนึง ดูผู้เล่นมีอีกคนหนึ่งยังไม่พร้อม ยิงเลียดเข้าไปแม่โดนกองหลังสกัด เคลียร์ออกมาทางด้านกิติ กิติธรรมมุกโสภาครับ
มึงไม่เก่งกูค่อยดู ไม่ยอมใจวะ
บอลเป็นของจามจุรีจ่ายย้อนกลับมาให้เสียเอี่ยมเบอร์สิบสอง
มึงก็ตีปิงปอง
แปดครับเสียเอี่ยมเบอร์แปด ยิงไปติดบล็อกมา ผู้ตัดสินสุพรรณคำนินคิวที่มุมธง ให้ทางฝั่ง ทีมจามจุรี ได้เตะมุมขึ้นไปครับ จามจุรีเปิดมา ได้ครั้งหนึ่ง จ่ายเปลี่ยนออกซ้ายไป ออกข้างมา บอลทุ่มของจามจุรี ไปตั้งต้นใหม่ผู้สาวตัวครับรัชนนท์อินนาค สายไป ตั้งเกมใหม่ที่ วิงแบ็กฝั่งขวา ยกหนีไปได้ จ่ายเข้าใน ตากตัดได้ครับ โยกเข้ากลาง โอ้โหมาเลขสิบ ถวินมาเยอะ จังหวะบอลเข้าเร็วด้วยกันทั้งคู่ครับหลังลื่นบอลหน่อยก็นักกีฬาเข้าใจกันดีครับ ขออย่างเดียวไม่เจตนาทำร้ายคู่แข่งเท่านั้น ยิงไกลโอ้โหตัวทุบออกมาได้ครับตรงนี้ รัชนนท์อินนาค ปั่นสายเข้ามา แถวสองยิงไปแม่ลูกนี้ บอลออก บอลทุ่มของทางฝั่งทีมจามจุรี สายออกไป ต่อริมเส้นมาบางพลิกมา ไม่ได้โดนดักไว้ได้ครับลูกนี้โอ้โหถวินมาเยอะ ผู้ตัดสินทศพลนาเมืองลาบ เป่าขาดโทษให้ผู้เล่นของทางฝั่ง ทีม
เชียร์
จามจุรี
อ่านจังหวะดีๆ อย่าพรวดสองทีแล้ว
ยิงไกลข้ามคานครับลูกนี้ เดี๋ยวขวามา ยังโหมตั้งไว้ได้ หลงหนีไปทีนึง เดี๋ยวซ้าย ย้ายมาขวา จ่ายขึ้นหลังไป ต่อไปซ้ายที ขวามา จ่ายที่ว่างมา เกี่ยวไม่ผ่านกองหลัง เขี่ยทิ้งออกไปแล้วแทงครับวรายุทธแซ่พง วรายุทธ ตรวจมา เอ้าลูกนี้ถวินมาเยอะ อย่างศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ส่วนท้ายเกมครึ่งเวลาแรก วันนี้ก็มีฟุตซอลที่พังกระต่ายนะครับวันนี้
แล้วมึงไปดูอะไรมา
ดูอะไร
ประชาชนทั่วไป
อ๋อ
วันเดียวจบ
ไม่ได้ไงผมไม่ได้ไปเล่น
โดนเคลียร์ออกมาได้ครับ โดยกิติ คำโสภา โอ้โหแหวกวงล้อมไปได้สองสามคน ไม่ผ่าน อีกคนนึงหมายเลขสิบห้า กิติธรรมโสภา
พูดต่อไปอะไรอาจารย์พูดต่อไป
เฮ้ เฮ้นาทีเดียวนาทีเดียว
ส่วนท้ายเกมคงครึ่งเวลาแรกรอบแปดทีมคู่
สุปกรณ์ เอฟ ซี ขอป้อง
คู่ต่อไป สุปกรณ์ เอฟ ซี กับคอป้องครับคู่ต่อไป นี่ยังอยู่ในช่วงคู่ที่สองอยู่ครับ รอบแปดทีม ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ ยิงไกลไปติดบล็อก ตวัดต่ออีกทีขึ้นมาเลยกิติธรรมโสภาบอลทุ่มของจามจุรี
เตะคู่ไหนบ้าง
เกี่ยวมือโดนมา ผู้สินทศพลนาเมืองราบเป่าให้ทั้งฝั่ง
แทบตาย
ทีม จามจุรี
ต่อบอลเก้าเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเขานี่ต่อบอลศูนย์เปอร์เซ็นต์จบสกอร์ร้อยเปอร์ ทีเดียว บอลรู้อยู่แล้วเว้ยว่า ผมเห็นเว้ยเฮีย โดนโดนนิดเดียว
อย่าแตกนะ
จามจุรี ยิงเลียดเข้ามา โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นประตูครับ ขึ้นนำช่วงท้ายเกมครับ หมายเลข อะไรมองไม่ชัดอ่ะ
ได้ลูกเมื่อกี้ได้ใช่ไหมไม่ได้นะ
เวลาก็เสมอกันที่ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ครึ่งเวลาแรกครับรอบแปดทีมคู่ที่ สองครับสมาคมกีฬาจังหวัดตากสีแดงเสี่ยเอี้ยมสีฟ้าจามจุรีครับ คู่ต่อไปสุทธิกร เอฟ ซี พบกับ ทีม
หอป้อง
หอปล้องครับคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยนะครับ
ชื่ออะไรหอป้อง
ภาษาอาจจะเป็นชื่อหมู่บ้านตำบล
อยากลงแรงกว่านี้
แจ